สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวรรณ ปิ่นภักดี เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 2 คณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา สถาบันพระบรมราชชนก กระทรวงสาธารณสุข เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการพยาบาลผู้สูงอายุค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาสอนการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ โดยอาศัยอุปกรณ์ที่สามารถหาได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวัน ในกิจกรรมที่มีชื่อว่า ยางยืดสุขใจวัยสูงอายุนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของยางยืดนะคะ จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนที่รับรู้ความรู้สึกของกล้ามเนื้อ และข้อต่อให้มีปฏิกิริยาตอบสนองของแรงดึงของยางที่กำลังถูกยึด ซึ่งส่งผลต่อบุคลิกภาพที่ดีและลดความเสี่ยงการหกล้มอีกด้วยค่ะ งั้นเราไปชมการสาธิตท่าออกกำลังกายกันเลยค่ะ
ท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่แบบยืน 1. จับยางยืดยกขึ้น และยืดยางให้กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย 2. กางแขนลงมาจนข้อมืออยู่ระนาบเดียวกันกับหัวไหล่ 3. พยายามรักษาลำตัวให้ตรง ไม่กลั้นหายใจ ท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่แบบนั่ง 1. นั่งทับแผ่นยางยึดไว้ 2. จับยางยืดและยกมือขึ้นมาด้านหน้า เฉียง 45 องศาถึงระดับหัวไหล่ 3. ค่อยๆทำช้าๆ โดยสังเกตจากการเคลื่อนไหวของกระดูกสะบัก ท่าบริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนบน 1. จับยางยืดห่างประมาณหัวไหล่ 2. เกร็งกล้ามเนื้อหลังส่วนบน แล้วดึงแผ่นยางลงมา งอข้อศอกเล็กน้อย 3. ท่าที่ถูกต้องเมื่อเคลื่อนไหวกระดูกสะบักจะชิดเข้าหากัน
ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการสาธิตท่าออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุได้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย